ถ้าจะพูดถึงปลากัดนะคะ สิ่งแรกที่เรานึกถึงเลยเนี่ยนั่นก็คือสีสันที่สวยงามค่ะ แต่น้อยคนนะคะที่จะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสายพันธุ์และก็การเพาะเลี้ยงค่ะ ในช่วง Teen Style วันนี้แพรจะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้เรื่องราวของปลากัดที่พิพิธภัณฑ์ปลากัดไทยค่ะ
Teen Style.
และตอนนี้นะคะแพรก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ปลากัดไทยแล้วค่ะ และที่ยืนอยู่ข้างๆแพรนะคะ ก็คือคุณฝนทิพย์ถนอมพงษ์พันธ์ค่ะ ผู้จัดการนะคะ พิพิธภัณฑ์ปลากัดไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ ะ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่พาแล้วกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นขอถามก่อนเลยค่ะว่าพิพิธภัณฑ์ปลากัดไทยเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
ค่ะพิพิธภัณฑ์ปลากัดไทยเนี่ยนะคะก็เกิดเป็นไอเดียของคุณพ่อของพี่ที่ตอนแรกเนี่ยคุณพ่อเนี่ยสร้างบ้านเป็นบ้านแบบทรงไทยประยุกต์ซึ่งก็จะมีใต้ถุนบ้านใต้ถุนบ้านเนี่ยซึ่งคนไทยสมัยก่อนเนี่ยก็จะเลี้ยงสัตว์เช่นเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาซึ่งคุณพ่อพี่ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีภาพแบบนี้ให้เด็กๆรุ่นหลังเห็นพ่อพี่ก็เลยเลี้ยงปลาปลาก็มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆคุณพ่อพี่ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเรามีไว้ดูคนเดียวเหรออะไรเงี้ยเราก็เลยอ่ะเอาปลาย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคะเป็นพิพิธภัณฑ์ปลากัดแล้วก็เปิดให้คนเข้ามาดูค่ะ
ค่ะ อืม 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 และแพรอยากทราบว่าเรามีการแบ่งพื้นที่ในการเรียนรู้ของพิพิธภัณฑ์ยังไงบ้างคะ
พิพิธภัณฑ์ปลากัดไทยนะคะก็จะแบ่งพื้นที่เป็นสามส่วน
ค่ะ
ส่วนแรกเนี่ยก็คือเรียกว่าห้องรักรู้ก็จะเป็นห้องที่ฉายวิดีทัศน์แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องปลากัดเนี่ยค่ะแล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยก็คือเป็นหอโลกหอธรรมซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของสมเด็จพระเจ้าตากสินแล้วก็สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเดี๋ยวเกี่ยวข้องกับเรื่องปลากัดยังไงเดี๋ยวพี่จะอธิบายทีหลังนะคะแล้วโซนที่สามเนี่ยก็เรียกว่าทางเดินเขียวรังสรรค์ซึ่งระหว่างทางเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
อธิบายเกี่ยวกับพื้นที่แห่งนี้นะคะพื้นที่ ของพระประแดงแล้วก็มีรายละเอียดกับเกี่ยวกับปลาอีกค่ะ
อืมน่าสนใจขนาดนี้นะคะเดี๋ยวตอนนี้ให้พี่พาพาไปชมโซนแรกกันเลยดีกว่าค่ะไปกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะแพรก็อยู่ในโซนแรกแล้วค่ะกับบ้านรักรู้ค่ะพี่พาค่ะอธิบายโซนนี้ให้เราฟังนิดนึงค่ะค่ะ
ก็จะเป็นนิทรรศการนะคะอย่างแผ่นนี้นะก็จะบอกว่าสำนวนไทยที่เกิดจากปลากัดเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ
อืม
นี่ก็จะเป็นเรื่องปลากัดว่าก่อนจะเพาะเนี่ยต้องเตรียมน้ำให้มีสภาพที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุดนะคะไม่ใช่น้ำเปิดก๊อกมาแล้วเอาปลาใส่ไปได้เลยอย่างนั้นก็ไม่ได้เหมือนกัน
อืม อืม เรียนรู้เรื่องราวของปลากัดไทยกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ โห เยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่พาขา อย่างนี้เนี่ยปลากัดจริงๆแล้วเนี่ยมีกี่สายพันธุ์นะคะ
ปลากัดเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยมีแค่สามสายพันธุ์นะคะ คือปลากัดจีน ปลากัดหม้อ แล้วก็ปลากัดป่า แต่ว่า
ค่ะ
มันก็มีวิวัฒนาการเรื่อยๆ มีการพัฒนาสายพันธุ์เป็นหลายๆสายพันธุ์
อ๋อ
ก็จะมีเช่นปลากัดฮาล์ฟมูน ปลากัดยักษ์ อะไรเงี้ยเป็นต้นค่ะ
อืม แล้วอย่างตัวนี้ล่ะคะพี่พามีความพิเศษยังไงบ้าง
ตัวนี้นะคะเรียกว่าปลากัดหูช้างนเรศวร คือสังเกตดูที่หูของปลาตรงครีบหูนะคะ
ค่ะ
มันจะใหญ่กว่าปลากัดโดยทั่วไปนะคะแล้วก็บริเวณครีบหูครีบหางเนี่ยก็จะเป็นสีขาวล้อมรอบนะคะซึ่งกว่าจะได้สีอย่างเงี้ยก็คือต้องมีการคัดสายพันธุ์ของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพื่อที่จะผสมกันให้ออกมาให้ได้เป็นสีแบบนี้
อ๋อ อืม อื
ค่ะ
ม พี่พาค่ะบางโถเนี่ยแพทก็เห็นเป็นน้ำสีธรรมดาใสๆธรรมดาบางสีบางโถเนี่ยก็เป็นสีเหลือง
อืม ใช่
อย่างนี้นี่คือแตกต่างกันยังไงอะคะ
คือสีเหลืองเนี่ยมันสีเหลืองเพราะว่าเราใช้ใบหูกวางเนี่ยตากแห้งแล้วก็เอามาใส่ไว้ในนี้นะคะ แล้วน้ำก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง คือคนสมัยก่อนเนี่ยเขาค้นพบว่าใบหูกวางเนี่ยจะทำให้น้ำมีความเป็นกรดเป็นด่างที่พอดีสำหรับการเลี้ยงปลากัด แล้วก็ยังทำให้ปลากัดเนี่ยมีสีที่สวย แล้วก็ทำให้เกล็ดของปลากัดเนี่ยเรียงแนบชิด
เห็นปลากัดเยอะขนาดนี้เนี่ยเรามีการเพาะเลี้ยงด้วยใช่ไหมคะพี่พา
ใช่ค่ะ ที่นี่เราก็มีการเพาะพันธุ์ปลากัดด้วยนะคะ
แล้วในส่วนนี้ล่ะคะพี่พาคะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้นชั้นล่างของหอโลกหอธรรมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งบริเวณนี้เราจะจัดแสดงพันธุ์ปลาน้ำจืดที่พบได้ในแม่น้ำเจ้าพระยาของเราค่ะ
อืม ค่ะ
อย่างตัวนี้นะคะ นี่คือปลาตองกรายค่ะ
ค่ะ ตรงหางมันเป็นจุดๆ
ใช่หางจะมีจุดปลาตองกรายคือที่เอาไปทำทอดมันปลากราย
อ๋อ ทำเป็นประกาย
ใช่ ก็เป็นปลาที่พบได้ใน พื้นถิ่นของประเทศไทยค่ะ
ค่ะ
นี้
โอ
ตัวน้
ยตัวใหญ่มาก
ี้ อันนี้เรียกว่าปลาแรดนะคะ
ปลาแรดค่ะ
ตัวนี้มันจะเล่นๆนิดหน่อย
ในส่วนนี้คือ
ที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
สาเหตุที่เรามีที่ประทับของท่านอยู่ที่เนี่ยนะคะ ก็เพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยสมเด็จพระเจ้าตาก แล้วฝั่งนู้นเนี่ยนะคะ เราจะมีเป็นรูปปั้นของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยก็เพราะทั้งสองพระองค์เนี่ยเคยปกป้องรักษาดินแดนอาณาเขตของประเทศไทยเราไม่ให้โดนประเทศเพื่อนบ้านเอาไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เปรียบกับปลากัดไทยเนี่ยนะคะที่ กัดกันต่อสู้กับปลากัดตัวอื่นต่อเมื่อมันโดนรุกล้ำอาณาเขตของตัวเองค่ะ
และโซนนี้ล่ะคะพี่พาขา
โซนนี้นะคะก็จะเรียกว่าทางเดินเขียวรังสรรค์ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีจัดนิทรรศการเกี่ยวกับพระประแดง ประเพณีที่อยู่ในพระประแดง แล้วก็มีรูปปลาแล้วก็ต้นไม้ที่มีอยู่ในพิพิธภัณฑ์ค่ะ ป้ายอันนี้นะคะก็จะบอกว่าพระประแดงเนี่ยนะคะเคยได้มีหนังสือ
ค่ะ
Time Magazine นะคะยกย่องว่าบริเวณแห่งนี้เป็น the best urban oasis in Asia เลยก็คือที่พระประแดงเนี่ยนะจะเป็นแบบที่ที่อนุรักษ์ให้ปลูกต้นไม้เป็นพื้นที่สีเขียวเหมือนกับที่เนี่ยก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นปอดของกรุงเทพ
อืม ค่ะ และอย่างนี้เนี่ยเราเดินชมพิพิธภัณฑ์กันมาพอสมควรแล้วแหละ
อืม
แล้วเราก็ได้เรียนรู้เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชุมชนด้วย อยากจะทราบอะค่ะว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยมีส่วนในการขับขับเคลื่อนชุมชนยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้นะคะเราก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องปลากัด ถ้าชาวบ้านหรือคนในชุมชนเนี่ยหรือว่านักศึกษาเด็กๆเนี่ยสนใจในเรื่องการเพาะเลี้ยงปลากัดเราก็จะเป็นที่ปรึกษาให้ค่ะว่าการเพาะปลาเนี่ยจะทำยังไงค่ะแล้วก็อาจจะเป็นจุดเชื่อมโยงกับ
อืม
ผู้ค้าปลาที่ส่งปลาส่งออกได้ค่ะ
อืมวันนี้ขอบคุณพี่พามากนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ช่วงหน้าค่ะ คุณหมอสติเฟื่องรอเราอยู่ในช่วง Book Therapy ค่ะ
เอาคุณคนไข้เป็นอะไรครับเนี่ยนั่งก่อนครับนั่งก่อนครับใจเย็นๆนะคุณคนไข้ไปทำอะไรมาครับเนี่ยร้องไห้ใหญ่ขนาดนี้เลยทิชชู่ครับทิชชู่อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห บอกหมอมาสิครับใครทำอะไรคุณคนไข้เออ
ชีวิตหนูอ่ะ
เออ
มันไม่มีอะไรดีเลยค่ะ เนี่ยก็เพิ่งถูกแฟนทิ้ง เมื่อเช้าก็เดินตกท่อ
โอ้
พอลุกขึ้นมาจากท่อรองเท้าก็หล่นลงไปอีก
โอ้ โอ้โห เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณคนไข้สงบสติอารมณ์นะหยุดร้องไห้ก่อนแล้วก็ทำใจว่างๆปล่อยวางก่อนคุณหมอมีวิธีคุณคนไข้
ค่ะ
คุณหมอจะแนะนำหนังสือเล่มหนึ่งหนังสือเล่มนี้เลยหนึ่งร้อยแปดวิธีคิดทำให้ชีวิตเป็นเรื่องง่าย
โหโหคุณหมอตั้งหนึ่งร้อยแปดวิธีมันเยอะไปไหมคะเนี่ย
อืม อ่านไปเรื่อยๆเพลินๆเพลินๆเพราะว่าในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาจะบอกวิธีต่างๆมากมายเลยที่ทำให้ชีวิตเราเนี่ยเรียบง่ายแล้วก็ปล่อยวางได้ด้วยและที่สำคัญอ่านหนังสือเล่มนี้ปุ๊บจะทำให้เราเนี่ยแก้ปัญหาได้อย่างเข้าทีเลยล่ะและที่สำคัญนะเวลาเราแก้ปัญหาได้ปุ๊บนะต่อไปข้างหน้าเนี่ยเราจะเดินก้าวไปอย่างมั่นคงแบบมีสติด้วยโอ้
โอ้
ไม่ต้องมาร้องห่มร้องไห้อีกแล้วคุณคนไข้รู้หรือเปล่า
จริงเหรอคะ
เออ
สงสัยอย่างนี้หนูต้องไปอ่านบ้างแล้วล่ะค่ะ
อ่าอ่านแล้วสัญญานะห้ามร้องไห้แล้วนะโอเค
โอเค
โอเคค่ะยิ้ม ปัญหาต่างๆแค่มองในมุมใหม่และปล่อยวางอย่างเข้าใจร้อยแปดวิธีคิดทำชีวิตให้เป็นเรื่องง่ายอีกหนึ่งหนังสือดีๆที่คุณหมอแนะนำนะครับ